ต่อมาค่ะ อาหารที่มีการปรุง อาหารบางอย่างต้มตุ๋นพวกนี้อุณหภูมิเนี่ยอาจจะต้องใช้ขั้นต่ำไว้ก็คือวัดแล้วอยู่ที่ เจ็ดสิบ อย่าลืมนะคะ ไม่ได้ไปจิ้มที่เป็นของเหลวของน้ำพวกนั้นนะคะ จะต้องเอาเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยปักหรือว่าจิ้มลงไปที่ตัวของชิ้นอาหารค่ะ สำหรับอาหารที่ปรุงสุกเสร็จแล้ว แล้วเราจะต้องนำไปเก็บ รอสำหรับการอุ่นซ้ำใช่ไหมคะ ช่วงระยะเวลาดังกล่าวตรงนี้ค่ะ อุณหภูมิเราจะต้องลดจาก หกสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ให้เหลือ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสภายในระยะเวลา สอง ชั่วโมงนะคะ และหลังจากนั้นจะต้องลดจากอุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสลงไปจนถึง ห้า องศาเซลเซียสนะคะ ภายในระยะเวลา สี่ ชั่วโมง ทีนี้เราลองย้อนนึกกลับไปว่าในชีวิตประจำวันของเรา เราได้ทำแบบนี้ไหมคะ ซึ่งจริงๆ ประเทศไทยของเราเป็นเมืองร้อนนะคะ อากาศของเราอยู่ในช่วงของ Danger Zone นะคะ ต่อมาค่ะ อาหารที่มีการอุ่นซ้ำ เมื่อกี้เราเก็บอาหารแล้วใช่ไหมคะ หลังจากนี้เราจะอุ่นอาหาร เวลาที่เราอุ่นอุณหภูมิของมันจะต้องหกสิบ องศาขึ้นไป เห็นไหมคะ ให้มันเหนือจากจุดที่เรียกว่า Danger Zone เข้าไว้นะคะ และสำหรับคนที่มีข้อสงสัยอยากที่จะ ละลายอาหาร แล้วมันจะมีอยู่พฤติกรรมหนึ่งก็คือนำอาหารแช่แข็งไปวางไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ อุณหภูมิห้องก็คือ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สังเกตไหมคะ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เป็นช่วงที่อยู่ระหว่าง ห้าถึงหกสิบ ดังนั้นเวลาที่เราวางระยะเวลามันอาจจะเกินไปจาก สอง ชั่วโมงแล้ว ทำให้เกิดความสุ่มเสี่ยง ถ้าจะต้องละลายน้ำแข็งนะคะ ในตัวของอาหาร ขอให้เราเลือกวิธีการละลายในตู้เย็นที่อุณหภูมิ สี่ถึงห้า องศา หรือการใช้ตัวของไมโครเวฟ แต่ถ้าใครจะละลายโดยวิธีการแช่น้ำ ขอให้ระลึกเลยว่านั่นคือนายิสนะคะต่อมาค่ะก็คือการเลือกใช้น้ำสำหรับล้างวัตถุดิบ ในบทเรียนที่หนึ่งเราเรียนในเรื่องของน้ำที่สามารถชำระล้างได้ น้ำนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เราจะเลือกอย่างไร เลือกน้ำที่มีมาตรฐานมีความปลอดภัยนะคะ และถ้าเกิดว่าจะต้องใช้น้ำแข็ง อย่าลืมนะคะ น้ำแข็งจะต้องได้รับมาตรฐานการรับรองจากอย.เพราะอย.จะต้องตรวจสถานที่ในการผลิต ไม่ใช่ว่าเราจะสั่งน้ำแข็งมาจากที่ใดก็ได้ ถามว่าทำไมถึงพูดอย่างนั้น ก็เพราะว่าน้ำที่เป็นต้นกำเนิดของน้ำแข็ง เราไม่รู้เลยว่ามันเป็นแหล่งน้ำที่สะอาดหรือไม่ ภายใต้หยดน้ำใสๆนั้น ถ้าเราส่องลงไปจะมีเชื้อโรคอยู่มากมาย และน้ำแข็งมีใครเอาน้ำแข็งไปต้มไหมคะ ก็คงจะไม่มีค่ะ น้ำแข็งเป็นตัวที่เรามาใส่ใส่น้ำเข้าไป ดื่มเข้าไปไม่ได้ผ่านความร้อนอะไรเลย ดังนั้นเชื้อโรคก็จะกระจายเข้าสู่ร่างกายเราได้ง่ายนะคะ หรือไม่ดื่มไม่กิน แต่เอาน้ำแข็งตัวนี้ไปแช่ผักพวกผักสลัดพวกเนื้อสัตว์อะไรต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอันตรายเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับผู้ประกอบอาหารฮาลาลนะคะ สิ่งที่ผู้ประกอบอาหารในส่วนนี้ต้องตระหนักก็คือว่าในเรื่องของอุปกรณ์ไม่ปะปนกับอุปกรณ์ที่เป็นฮารอม หรืออุปกรณ์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวของฮาลาลค่ะ ผู้ที่ผลิตอาหารฮาลาลจะต้องเป็นมุสลิม แต่ถ้าคุณไม่ใช่มุสลิม จะต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นฮารอม อย่างเช่น สัมผัสมาจากสัมผัสเนื้อหมูมา หรือไปสัมผัสสุนัขมา ประมาณนี้นะคะ สามารถที่จะปรุงประกอบได้ แต่คุณจะต้องหลีกเลี่ยงจากการสัมผัสสิ่งที่เป็นฮารอมค่ะและจะต้องมี ถ้าจำเป็นจริงๆ จะต้องมีพนักงานที่เป็นมุสลิมคอยควบคุมการผลิต เพื่อไงคะ ให้มีแนวทางมีทิศทางไปในทางที่ถูกต้องไม่ขัดต่อหลักการของศาสนาอิสลามค่ะ ค่ะ และยังรวมไปถึงการขนย้าย เวลาที่เราทำอาหารเสร็จแล้วบรรจุเสร็จแล้วมันอาจจะต้องมีการขนย้าย สิ่งที่เราขนย้ายไปนะคะ จะต้องไม่มีการปะปน เอ้ย อีกหม้อหนึ่งเป็นแกง เป็นแกงหมู อันนี้ก็ถือว่าไม่ถูกต้องนะคะ ดังนั้นจะต้องมีการจัดเตรียมสถานที่พื้นที่ที่จะขนย้ายให้ดีให้มีความกระชับนะคะ อย่าลืมค่ะ ผู้ที่จะประกอบอาหารฮาลาลเนี่ยจะต้องเข้าใจกฎอย่างเคร่งครัดนะคะ ต่อมาค่ะ เวลาที่มีการปฏิบัติอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องคำนึงถึงสุขลักษณะส่วนบุคคล นั่นหมายความว่าเราจะดูตั้งแต่ส่วนบนที่เป็นหน้าตาผมอะไรต่างๆนะคะ จะต้องเก็บเรียบร้อยสวมหมวก เสื้อผ้าที่ใส่จะต้องมีความสะอาดนะคะ ไม่ใช่ใส่เสื้อผ้าซ้ำมาทำงานนะคะ แล้วก็ถ้าบางกรณีอาหารบางอย่างเราสามารถจะล้างมือและปฏิบัติได้ แต่บางอย่างอาจจะต้องมีการสวมใส่ถุงมือ ถุงมือที่ใส่ควรจะเป็นถุงมือสีฟ้านะคะ เพราะว่าในชิ้นอาหารโดยปกติจะไม่มีสีฟ้า หรือถ้าเกิดว่ามีแผลที่มือให้ติดพลาสเตอร์ สีอะไรคะ เมื่อกี้พูดไปก็จะเป็นสีฟ้าเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ และทั้งหมดที่พูดมานี้นะคะ ก็คือหลักการที่ดีที่จะนำคุณไปสู่ผู้ประกอบการอาหารฮาลาลที่มีความปลอดภัยและใส่ใจผู้บริโภค หวังเป็นอย่างยิ่งว่าบทเรียนนี้ทุกคนจะไปทบทวนนะคะ และมีความสุขกับการเรียนในบทเรียนนี้ค่ะ และเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในบทเรียนถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ